สวัสดีครับพี่น้องครับผม มาเมืองห้างนี่ครับ อยู่กอไผ่นะครับช่วงนี้ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะอยู่กอไผ่พี่น้องจะอยู่ดึกอยู่ตื่นอยู่ในอยู่นอกแล้วแต่จังหวะกันแล้วกันเนาะครับผมมันจะพาพี่น้องพระ เอฟ ซี มาถงมาทาคือเก่าพี่น้องคนผู้เก่าบอกความเดิม นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี อยู่ไกลอยู่ไกลเนาะพี่น้องผมก็พยายาม นะครับทำให้ดีที่สุดพี่น้องว่าที่เป็น เอฟ ซี สั่ง ครับสั่งมีมสั่งพึ่งจากผมนะครับบางทีก็ส่งไปก็มีปัญหาพี่น้อง นะครับลังเทียกลับไปตกข้างอยู่โดนอยู่โดนพี่น้องไป ผู้จัดทวงเพิ่นเทียเพิ่นกะ ล่าช้าไปพี่น้องเขากำหนดไปสองพี่น้องหามือจังหอดกับมียังเสียเนาะ กับเกิดความเสียหายผมก็พยายามกับ รับผิดชอบเต็มที่พี่น้องครับผมนี่ครับ นี่นะครับผม ห้องนี้อยู่กอไผ่เช่นกันนะครับ พี่น้องครับผม กันไกลก็บ่ขอครับ ครับพี่น้อง อืม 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 กันไกลก็บ่ขอพี่น้อง อืม อืมน้องผม เสียดายครับผมแตกครับ ครับผม ครับพี่น้อง ห้องไปยังครับแต่ว่าน้ำสวย อืม ครับผมครับผม ทั้งหมดใหญ่นะครับแต่ว่าตัวอ่อน ตัวอ่อนและหัวหน้าพี่น้องสวย นะครับผม เดี๋ยวนะครับ อ่อนสวยนะครับผม นะครับ อ่อนสวย สวยงามนามดีเพิ่นว่าพี่น้องครับขอบคุณ ทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องอ่ะครับผม ถือว่าเรียบร้อยนะครับผม ถูกเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ